สงครามย่อมต้องมีผู้เสียสละ Super Gamer present คิริโตะ นายเป็นอะไรไหม นี่เธอ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะอยู่คนเดียว ร่างกายเราเป็นอะไรไปเนี่ย คิริโตะ นายเป็นอะไรไหม ไม่ทันแล้ว รอก่อนนะทุกคน ไม่นะ ไม่ต้องห่วงนะคิริโตะ ฉันจะพานายกลับฐานทัพเอง เยี่ยมมากเลยคิริโตะ ขอบใจเออ โทรระวังด้วยนะแถวนี้พวกปรสิตเต็มไปหมดเลย ขอบใจพวกนายมากนะที่สู้ร่วมกับฉัน คิริโตะที่นี่เคลียร์เรียบร้อยแล้วยัง ดูจากสถานการณ์ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ฮะ ระวังนะคิริโตะ ให้มันได้อย่างนี้สิ เข้ามา เวลา 10:30 น.เดือนกันยายน วันที่ 16 ปี 1985เราเริ่มทำการทดลองได้ โอ้โหทุกคนเรามาถึงที่หมายกันแล้ว ลงไปกันเร็ว ให้มันได้อย่างนี้สิ จัดให้ ยะ โอเค เข้ามา สองตัว เฮ้ยใครลงมาวะ เฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น เฮ้ย เกือบไปแล้วไง นี่เพื่อคิริโตะเอาที่ไปกิน เฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปที่ช่วง เธอ ขอโทษด้วยนะ ฮะ ไอ้พวกแกผมจะสแกน1 2 3 4 5เฮ้ยเย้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  ว้าวเธอนี่มันสุดยอดไปเลย ตอนนี้เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วไม่เหลือ Skibidi อยู่ในเลล่า โอ้ฮ่า ฮ่าฮ่า เหลือเธออยู่คนเดียวแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว ฮะ แย่แล้วสิพวกเรากลับแล้ว พวกแกตายกันให้หมด ฮะแสงอาทิตย์ จะได้ยังไง อ๋อพอดีฉันเห็นว่านี่มันน่าสนใจดีก็เลยลองขับดูนะ โอเคงั้นก็ดีไป พวกเราไปกันแล้ว เอ้ย อย่าบินเร็วมากดิ บินตามมัน เกิดอะไรขึ้น ฮะ ไซแอนทิส ไม่สิ เขาไม่อยู่แล้ว ขอโทษด้วยนะ แต่วันนี้มันจำเป็น เฮ้ย ไม่นะ น้อยแน่พวกแก ไปกันต่อได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ข้าคิดว่ามันจะต้องมีตัวอะไรมาขัดจังหวะข้าในการฆ่าเจ้านี่แน่ๆ พูดไม่ทันขาดคำ จีแมน นายจะหนีไปไหนของนายอะฮะ หนีไปไหนไม่ได้แล้ว พวกเราล้อมไปหมดแล้ว อย่างนี้ก็แสดงว่า อย่าหวังว่ารอบนี้เจ้าจะได้หนีไปไหน <laughs> พวกแกนี่มันโง่ซะจริงเลย แกไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แกก็จะไม่มีชีวิตอยู่เพื่อได้เห็นมันแน่ อุ้ยเจ็บ เพื่อแสนทิศ เจอกันไปเลยทีวีแมน เย้ ข้านี่แหละจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่แกจะได้เห็น จงถูกแผดเผาด้วยลมแสงสีแดงอาทิตย์ยกย่อยังไง เฮ้ย จีแมน แกเล่นลูกไม้สกปรกอะไรของแกน่ะ น่ารำคาญ ของแค่นั้นทำละ พวกดำๆ แกยังรอดมาได้ไง เฮ้อ ก็เพราะโชคชะตายังไงล่ะ น้อยแน่แก เฮ้อ ไม่ เฮ้อ โอ้ ลองชิมนี่หน่อยเป็นไง เฮ้ย เฮ้ย ดูเหมือนแกจะลืมข้าไปนะ น้อยแน่แก ลูก ตัวใหญ่ก็เงี้ย เฮ้ย เขาเพิ่งได้ปืนมาใหม่เองนะเว้ย เฮ้ย ได้ กูไม่ทนแล้ว มึงตายแน่ เดี๋ยวอะไรเนี่ย เราไม่ต้องถูกกำจัด ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย เริ่มจากแกก่อนเลยแล้วกัน แต่จะลงไปเลยหนู ฮ่าฮ่าฮ่า ได้เวลาจัดการ ฮ่าฮ่า เป็นไปตามแผน แกเป็นของข้า ทีนี้ก็ละลายไปซะจีแมน ต้องโดนแผดเผาด้วยลมแสงสีฟ้า ข้าจะมาตกหัวหัวหน้า เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย น่ารำคาญนะ ไปไกลๆ ไป อะไรวะเนี่ย ฮะ ระวังนะ ไททันคาเมล่าแมน ตัวอะไรเนี่ย ไม่ทันแล้ว หน่อยแน่แก ฮ่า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  ไอ้ไททันคาเมล่าแมน วันนี้คือวันตายของแก ฮ่า หน่อยแน่แก ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ข้าจะไม่ยอมให้แกทำอะไรลูกพี่ของข้าอีกแล้วเฮ้ยศึกนี้ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารสิจีแมนเฮ้ย ยังไม่จบหรอก เฮ้ย ไอออดหัด แกว่าใครที่จะปากเหรอเข้ามา ยอมได้ เฮ้ยเอาไงเอากันวะเฮ้ย โอ้ย ฮ่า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 ไอออนฮาร์ดดูเหมือนว่าแกจะได้ใจใหญ่เลยนะอยู่นิ่งๆสิวะ เดี๋ยวก่อนแกต้องการข้านะใช่ข้าต้องการแค่หัวของแก เอาละคราวนี้แกตาย จงโดนแผดเผารูปแสงสีแดงกันร้อนแล้ว ตามสักทีสิวะมาช่วยหน่อย ไม่ ข้าจะต้องมีชีวิตรอด แต่ตายได้แล้วนะจีแมนคิดจะทำอะไรอีกนะ จีแมนหยุดนะ อย่าหนีนะเว้ย ไว้เจอกันใหม่ล่ะ โอ้ยเอาอีกแล้วมุกนี้อีกแล้วนี่อีกแล้ว ไอ้หอกเอ้ยแกเจอข้าแน่ โอ้ เกือบไปแล้วไงเรา โอ้ เหี้ย ลูกพี่ผมขอโทษที่ผมมาไร้ความสามารถแบบนี้ ไม่เป็นไรนายทำเต็มที่แล้ว พวกเรารอดมาได้กับบุญเท่าไหร่แล้ว คงจบแล้วสินะ เราวันนี้แล้วฮะ ไปทำธุระของเธอเถอะ ฮะ ไหลไม่หยุดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซ่อมให้เอง ถึงจะไม่ดูดีเหมือนใหม่แต่ก็ใช้ได้นะเฮ้ย หน่อยแน่แกบังอาจมาก พระเจ้าเธอยังไม่ตายธรรมดาครับน้อง ไปก่อนนะจ้าขอให้โชคดี เดี๋ยวเวลาเอาคืนพวกแกจะต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำกับคิริโตะ ประตูนี้ ล็อกงั้นเหรออย่างนี้ต้อง เฮ้ยเดี๋ยว หยุด เขาไม่ใช่หนึ่งในพวกส้วม เธอเป็นพันธมิตรของเราใช่ไหม จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ใช่แล้ว